ครับ สวัสดีครับ TD Probike จัดเข้ามานะครับ ตามคำเรียกร้อง จับให้ได้ไล่ให้ทันนะครับ BMW R 1250 GSA Triple Black คศ 23.23 นะครับ รถเจ้าของมือเดียวออกห้าง เริ่มเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาชุดการ์ดไฟหน้า นะครับ ชุดไฟตัดหมอกจากโชว์รูมนะครับ จากศูนย์อยู่แล้วนะครับ crash bar สวยเลย นะครับ ฝาครอบวงครอบวาล์วสวยเลยนะครับ คันนี้เดิมๆแห้งๆ พร้อมปี๊บ BM 3ใบ ครับผมเนียนกริบคันนี้สวยจริง ฝาครอบวงครอบวาล์วฝั่งนี้สวยเลยนะครับ ดูได้เลย ดูได้เลย ไล่ๆดูได้เลย ครับคันนี้นะครับมาด้วยตัวต่อแฮนด์ด้วยนะครับแฮนด์เยื้องนะครับ ชุดครอบเรือนไมล์นะครับ เพื่อบังแดดให้เห็นสวยงามครับ เลขไมล์อยู่ที่ 18,082 กิโลไมล์แท้ๆฟังเสียงยนต์กันดูครับ จัดไปครับ TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับ 819,000 บาทเท่านั้นนะครับ เริ่มต้นดาวน์ที่ 10%สนใจสอบถามมันเข้ามาได้ IB เข้ามา นอกจากเราขายนะครับเรายังรับซื้อบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจ BMW นะครับ ผมไม่เป็น 2 รองขายแน่นอน ลองเช็คกันเข้ามาขอบคุณครับ